เอาเอาจะมาจากกับแป้งล่างเป็นเป็นเป็นแบบนี้เด้อแล้วเอาจีมา เอา
แปลงร่าง Oh my god.
น้องผู้โอ้ย น้องผู้ ผู้ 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 อ่ะว้าวเบอร์ น้องผู้ก็เป็นลูกค้าดี น้องผู้ เป็นลูกค้าดี
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
น้องผู้ก็เป็นลูกค้า
จ้าจ้าตากะก็ไปเอา รถรถบับบี้ไปซื้อที่ล่ะ เออ
ไปเอากระสุน
มีอะไรตัว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวพ่อพ่อบีจะจะควันแรงนะโอ้มีควันออกข้างหลัง
น้องผู้ ไปแล้ว กระสุนออกไปได้แล้ว
อืมอืมอืม
ออติมัสกระสุนออกไปใจเรา
อืม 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 อืม
คือ คือใส่แก๊ส เอาไม่ได้
อืม
ใส่กระสุนก่อน ใส่กระสุน
มีอะไรตัวนะ
ออติมัส กระสุนหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาจับกับบ๊อบบี้ให้ให้ให้กระสุนเลย
ให้กระสุนเป็นนี่นะนี่น้องผู้กระให้สตาร์เป็นกระสุนสองอันเนี่ยสตาร์กำลัง สองปืนอยู่เลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ของบับเบิ้ลบี นี่ของบับเบิ้ลบีนี่ของออยมา
อุ้ยเต่าน่ารักมาก
ที่ ใส่ให้ให้ให้ ให้สาวกันดีกว่า
น้องคู่น้องคู่ก็ให้กระสุนตัวนี้นะ น้องคู่โบแมนเอาใส่
อะ
น้องคู่กระเทออกเอามาให้สตาร์ นี่น้องคู่นะ
มันจะใส่ไม่ได้ ใส่ใส่มังงูนี่นะ
สตาร์ สตาร์สิใส่เอง
เอานี่ไปกระสุนเธอมีหลายแล้ว เอาอันนี้
โอเค และอันนี้เป็น อันมามาให้สตาร์ สตาร์ก็มาประกอบไป นี่ ไม่เคยดีไป ใส่กระสุนใส่กระสุน
ตา ตา ตาตา สองตา สู้สู้สู้คนบ้าบบี้กับกระต่ายเด้ออ้อยอ้อยจะมากับกับมาปลูกเด้อเฮ้ยตื่นสิตื่นสิเฮ้
และก็
ย
ตื่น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 
นี่นี่นี่ก็คือบ้าบบี้ตายเด้อ
น้องผู้ก็ตายเด้อ แล้วสตาร์กับปูน้องผู้ตื่นเอง
บ่ได้ อันนี้อันนี้ก็เอาเอาจะมาจากกระแป้งล่างเป็นเป็นเป็นแบบนี้เด้อแล้วเอาจีมา ไอ้
หูค่ะ
แม่บ้า
และน้องผู้ก็เป็น อันนั้นแม่น้องผู้ก็เป็นลูกขายบอลหรือขายของ
ดูสิ
น้องผู้เล่นขายของบอ แล้วสตาร์สิขายของเล่น
ใจ อีก
น้องผู้สตาร์สิเป็นคนขายปืน ตื่นตื่นตื่น น้องผู้ สมมติสตาร์ก็ขายของเล่นน้องผู้ก็มาซื้อเด้อ น้องผู้ก็เป็นลูกค้าดี น้องผู้ หูหนวกว่ะน้องผู้ ห่วย น้องผู้ ผู้ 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 อ่ะเบาเ
น้องภูก็เป็นลูกค้าตี
ขายเท่าไหร่
ช่วยฉันด้วยฉันไก่กันด้วยฉันช่วยด้วยฉันติดลม
ดู
เวล เวลฟ้า ว้า
น้องพูดก็ว่าขอบใจนะออปติมัส
ขอบขอบขอบจะสตาร์บอกพิษละมั่ง
ขอบใจนะออปติมัส
สสตาร์ว่า น้องน้องผู้ได้ยินว่าสตาร์ว่าขอบใจนะออติมัสเธอช่วยชีวิตบัมเบิลบีไว้ เอ้า บัมเบิลบีช่วยออติมัสแล้วแล้วสตาร์ว่าว่าออติมัสขอบคุณที่ช่วยบัมเบิลบีนะ
ออปติมัสขอบคุณที่ช่วยบัมเบิลบีนะ
มันไปเรียกว่าจังสัน ว่า บ่บ่เอาออติมัสกับ
บัมเบิลบีบัมเบิลบี
เอาเอาตัวว่าบัมเบิลบีขอบใจที่ช่วยนะตอนติดลม เดี๋ยวฉันจะจะแจ้งความช่วยเหลือให้
น้องภูกับไปคนสื่อเด้อน้องภูกับไปขายข้าวมือเด้อหน้าตากับขายสื่อเด้อ
แล้ว แล้วแล้ว
ซื้ออะไรกลิงลิง
แล้วตีตี ตี
ลิง
แล้วตีมาจะ เอาเอาขนของมาเจอแห้งเด้อแล้วแล้วมาจะกะกะทำงานหนักเด้อ
และน้องภูกับเป็นคนมาสื่อสี ไพ่แหละที่เป็นลูกค้า
น้องน้องผู้นี่แหละขับรถขนขนเหนียงอยู่อยู่ข้างหลังอยู่
และน้องภูกับเมื่อยน้องภูกับลงมาที่ละ
เอาลงจากรถแล้วของลงดีกว่า
ซื้ออะไรบ้างซื้ออะไรบ้าง
เอา ซื้อเต่า
น้องภู เอาเงินมาก่อนนี่เงินปลอมๆละนี่เงินแล้วกับนี่ก็เป็นเงิน นี่เงินน้องภูไม่ทัน น้อง น้องภู ภูอย่าเพิ่งดี น้องภูเอาเงินนี่เงินน้องภูก่อนซื้ออะไรบ้างคะ
ซื้อ เดี๋ยว นะ
ซื้ออะไรบ้างคะ ซื้อเต่า ยี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะเต่าน้อย น้องภูก็เอามันไปเลี้ยงเลย
เออ เอ้ยเจ้าเต่าน้อยน่ารักจริง เฮ้ยเจ้าเต่าน้อยน่า
น้องภูก็มาซื้ออีกเด้อ
เฮ้ยดูเฉยๆนี่นะเดี๋ยวฉันไปซื้ออาหารมาให้ ซื้อซื้อซื้อของกินให้ให้เต่ากินนะครับ
นี่นี่เป็นอาหารของเต่าค่ะ
อ่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ ค่ะเดี๋ยวทอนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ในที่สุดฉันก็ได้แหละ
และน้องภูก็มาสื่อปืนหนึ่งมีคนเห็นลูกกี่เมาตายเลย
ยำยำ ยำยำ ยำยำ
น้องภูก็มาสื่อปืนเนอะมีคนเห็นลูกกี่เมาทั้งน้องภูตายน้องภูก็ไม่รู้สองคน
เฮ้ยมีมีคนเทศเทศลูกจิมเมาตายขอซื้อปืนหน่อย
น้องภูก็ว่าขอซื้อปืนหน่อย
มี ขอขอซื้อปืนหน่อย
เป็นอะไรมา
อันนี้ มีมีคนฆ่าลูกฉันตาย
ยี่สิบบาทค่ะ เอาปืนนี้เหรอคะ
เออ แล้วซื้ออาหารอีกไหมคะ
และสเต็ก
เอาปืนนี้หน่อยครับเอาปืนนี้ปัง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 ปืนว่าบีปังปังปัง
ไป